เป็นวันเกิดของเพื่อนอยากไปถ่ายรูปที่สตูดิโอกันต้องเป็นธีมลิซ่านะ หน้าก็คือได้แล้วหน้าม้าเราก็มาแล้วนะคะ
Have you ever felt?
Are you listening? Damn. Yeah. Yeah. Yeah.
อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ 감사합니다
สวัสดีค่ะ AJ Family ค่ะ วันนี้ก็ไม่มีโอป้าจินนะคะอลิสฉายเดี่ยวนะคะ ก็คือวันนี้เป็นวันเกิดของเพื่อนแล้วเพื่อนก็คือแบบมันจัดวันเกิดไม่ได้เนาะรวมตัวกันเยอะไม่ได้ใช่ไหมคะก็เลยเพื่อนก็เบื่อ 2 ปีแล้วไม่ได้จัดวันเกิด ก็เลยคิดว่าอยากไปถ่ายรูปที่สตูดิโอกันก็โอเคอ่ะงั้นไปถ่ายรูปก็คือคนไม่เยอะอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ทีนี้เนี่ยความยากก็คือเฮ้ยแกต้องเป็นธีมลิซ่านะ ตอนแรกเรากะว่าจะแต่งเองเบาๆใช่ไหมแต่ว่าคุยในไลน์กรุ๊ปแต่ละคนก็คือแบบฉันนัดช่างแล้วนะฉันเตรียมช่างไว้แล้วนะบางคนก็คือตัดชุดใหม่เลยเราก็เลยว่าเอ้ายังไงอะงั้นเราก็เบาไม่ได้แล้วดิเราก็ต้องหาช่างดิก็คือวันนี้เดี๋ยวอลิสจะไปหาช่างก็คือเป็นเพื่อนของอลิสเองเป็นช่างแต่งหน้านะคะให้กับพวกกองดาราต่างๆเนาะนั่นแหละก็เดี๋ยวจะให้นางอะเปลี่ยนจากลุคนี้นะคะลุคหมวยเป็นสายฝอแบบลิซ่าเนี่ยจะรอดไหมแต่ตอนนี้ก็คือสภาพไม่รอดนะคะเพราะเพิ่งตื่นเสียงก็ยังไม่กลับคืนสภาพ <laughs> หัวก็เปียกเดี๋ยวไปไดที่นู่นเอาเนาะเดี๋ยวไปดูกันว่าลิซ่าเราจะออกมาเป็นยังไงนะคะ Let's go โอเคก็เดี๋ยวเราไปแวะซื้อกาแฟนะคะแล้วก็ขนมเอาไปฝากเพื่อนด้วยนะคะเพราะว่าเช้ากลัวเพื่อนจะง่วงนะคะเดี๋ยวเราซื้อกาแฟไปให้เพื่อนด้วยโอเคกาแฟนะคะ <laughs> นี่ของเราส่วนนี่ของเพื่อน เตรียมไว้เรียบร้อยโอเค let's go ไปเลยดีกว่าค่ะ ใช่ไหม มามามาตัวแดงตัวนี้ตัวใหม่นะคะ นี่อันนี้ซื้อมาเท่าไหร่เนี่ย 95,000 นะทุกคน <laughs> ทรงสวยนะคะนี่หน้าก็คือแบบว่า ซื้อมาเพื่อผสมนะคะเดี๋ยวถ้าผสมเดี๋ยวจะบอกนะคะใครอยากได้นะคะพอม พันหน้าดีๆนะคะ ก็มาถึงบ้านเพื่อนแล้วนะคะอุปกรณ์ของช่างนะคะไม่ธรรมดานะคะเครื่องสำอางเขาก็ชานแนลเด้อสูดีองดีอ อะไรอย่างนี้มีแต่ของแพงๆนะคะเครื่องสำอางแต่งหน้าอันนี้ก็จะเป็นแบบช่างประจำของฉันวันที่แต่งงานก็คือช่างคนนี้แหละค่ะแต่งหน้าให้นะคะอันนี้ก็ปกติก็จะถ่ายตามกองถ่ายแต่ว่าช่วงนี้กองถ่ายก็พักๆนะคะเพราะว่าสถานการณ์โควิดเนาะก็ใครสนใจนะคะแต่งหน้าเจ้าสาวรับปริญญาแต่งหน้างานวันเกิดนู่นนี่นั่นก็จ้างได้นะคะราคายังเบาอยู่นะคะเดี๋ยวถ้าดังกว่านี้ก็คือจะราคาแพงมาก <laughs> ตอนนี้รีบแต่งนะคะถ้าใครอยากแต่งรีบมาแต่งนะคะก่อนจะอัพราคาขึ้นนะคะราคาหลักพันเองนะคะทุกคนเนี่ยมีแต่ของดีๆนะคะเนี่ยของแพงๆนะคะเครื่องสำอางอ่ะ อันนี้คือยังไม่ได้ลงรองพื้นนะ ลงเฉพาะตัว primer แล้วก็ makeup base นะคะ หน้าก็คือผิวดีขึ้นมาเลยอะ่ะ อันนี้ก็จะเป็นแบบเขาเรียกว่า base ใช่ไหมของเจ้าแซ่มุนนะคะ
ใช
นี่นะคะ ข้างในมันก็จะมีแบบหลายสีมาก เขาเรียกว่าเป็นพวกแบบ corrector อะไรอย่างงี้ป่ะ
ใช่
เนี่ย
เป็น character
มันจะมีหลายสีมากนะทุกคน ก็ตามสภาพผิวแล้วก็จุดบกพร่องนะคะ อย่างสีเขียวเนี่ยก็จะช่วยเรื่อง
รอยแดง
รอยแดง สีไอเนี่ย
ส้มก็คือรอยใต้ตา
สีส้ม ใต้ตาดำคล้ำ
ฝ้าจุด
อือฮึ
สีน้ำตาลสีเข้มเหลืองก็พวกรอยเส้นเลือดอดนอนตาคล้ำอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ม่วงก็ช่วยทำให้สีผิวที่มันบริเวณที่เข้มกว่าตรงอื่นอะสว่างขึ้น
อ่าฮะ
อ่าฮะ
ก็แต่ละสีก็
แก้ ใช้ต่างกันใช่
ไม่เหมือนกันใช่ อันนี้ก็เป็นเรียนรู้จากช่างนะคะ เพราะว่าถ้าไปป้ายเองก็คงไม่รู้นะคะ
แต่อันนี้คือของอลินนี่มีปัญหาผิวน้อย
ปัญหาผิวน้อยนะคะเพราะว่าผิวหน้าดี
ใช่
ผิวหน้าดีเพราะอะไรคะ เพราะใช้ครีมนูทาเว่ค่ะ
นะ ลงนิดนึงหน้าใส
เห็นไหมลงนิดนึงอ่ะหน้าดีขึ้นเลยนะคะ ไม่ต้องโบกแบบปกปิดเยอะใช่ไหม เดี๋ยวต้องไปซื้อตามนะคะอันนี้ เราก็เป็นคนที่แต่งหน้าไม่เก่งเหมือนกัน แต่งตามรูปหน้าของตัวเองอย่างเดียวแล้ว <laughs> ถ้างานแบบยากๆก็คือต้องพึ่งช่างแล้ว อันนี้ต่อด้วย
อันนี้เป็นลงพื้น
เป็นรองพื้นที่สีสว่างกว่าผิวหน้า
สว่าง
รองพื้นของเราตัวนี้ก็จะเป็นของยิปแซงนะคะ
จะ หน้าจะได้พุ่ง
อันนี้ก็คือหน้าเป็นหน้าที่ลงรองพื้นแล้วนะคะ ก็คือจะใช้ตัวนี้เป็นเอสเต้ตัวนี้นะคะ เป็นสำหรับพวกที่แบบอยู่แบบยาวนานเลยอ่ะก็จะเป็นตัวนี้นะคะคุมมัน
เราต้องการใช่ ไม่ไหล
ฮะตัวนี้นะคะ เป็น Estee Lauder Double Wear Maximum Cover นี่ก็จะได้หน้าประมาณแบบนี้
Cover
ของอลิใช้เบอร์ 3W1 นะคะ แต่เอาจริงนะทุกคน การที่จะแต่งหน้าให้แบบผิวดีหรือไม่ดีอ่ะ มันอยู่ที่การพักผ่อนและการดูแลผิวหน้าของเราด้วยนะ คือสำคัญมากเนาะ
ใช่ปัจจัยหลักเลย
เพราะว่าถ้าพักผ่อนน้อยก็คือแต่งหน้าไม่ติดเลยอ่ะ
ก็คือการพักผ่อน แล้วการบำรุง
การบำรุงการแบบดื่มน้ำอะไรเงี้ย มีผลมากต่อผิวเรานะคะ มีผลมากจริงๆอันนี้ เราต้องทุบนะคะนี่ จะเป็นฝอและ
โปร
สันดั้งก็มาแล้วค่ะ ไม่ต้องไปศัลยกรรมนะคะ ตัวที่ใช้นี้ก็จะเป็นของ Naked ใช่ไหม
ใช่ เป็นแบบครีมเพราะเราต้องการความกลืนไปกับผิวแน่นเพราะว่าแบบฝุ่นอ่ะพอใช้ไปได้สักพักหนึ่งอ่ะ
มันก็จะหลุด
ใช่มันก็จะเลือน นี่เราต้องการทำให้โครงหน้าเป็นแบบลิซ่าคือลิซ่าค่อนข้างจะเป็นคนกระบอกตากว้างและลึกคือแบบฝรั่งแต่ตาเราเป็นตาหมวย
แต่ตาเราก็คือ ตาหมวย
เพราะฉะนั้นเราต้องลดความอันนี้ออกตาจีนของเรา
นี่นะทุกคน
หน้าเล็กเพราะว่าหน้าอลิสค่อนข้างแบบว่าได้รูป
หน้าเรามันคือค่อนข้างจะเล็กอยู่แล้ว
แล้วก็ ใช่แล้วก็ทำให้มีกรอบเหมือนเพื่อให้เวลา
ถ่ายรูปใช่ไหม
ถ่ายรูปมาแล้วหน้าไม่แบน
อ่าฮะ
มีมิติ
นี่นะคะ
ก็ ใส่ไปที่จอลาย
อันนี้ของอะไรคะ
ยังเป็นของอันเดิมอยู่ยังเป็น naked อยู่
อ๋อยังเป็น Naked อยู่
ใต้โหนก
แต่ว่าอย่าใส่เยอะเกินไปนะคะทุกคนเพราะว่าเดี๋ยวจะเป็นแบบ
หน้าไหม
ขวานฟ้าหน้าดำ
น่าจะไม่
เออนี่นะ ใส่ประมาณนี้แล้วก็เบรนดูมีมิติขึ้น ตามไรผมนะคะหน้าผากเป็นคนที่โงเ่
หน้าผากสวย
เฮงค่อนข้างดี หน้าผากกว้าง
หน้าผากที่สวยก็คือหน้าผากที่
หน้าผากโหนก
กลมแล้วก็นูนได้แบบแบนเกินก็ไม่สวย
มาแล้วค่ะโครงหน้าเริ่มมาแล้วค่ะ
ทำไมฉันมีความรู้สึกว่าเธอเหมือนนุ่นวรนุชไม่เหมือนอันนี้วะ
อะไรนะ
พอยิ่งแต่งยิ่งเหมือนนุ่นวรนุชเข้าไป
ช่างแต่งหน้าบอกว่า ยิ่งแต่งยิ่งเหมือนนุ่นวรนุช FC ในนี้ก็บอกกันเยอะนะ มีคนมาเม้นต์อ่ะบอกเหมือนพี่นุ่นวรนุช
ใช่
ขอสักเสี้ยวหนึ่งก็ยังดีเนาะ เสี้ยวหนึ่งของเขา Bobbi Brown นะคะก็จะเป็นแป้งอัดแข็งนะคะแบบนี้เราจะไม่ใช้แป้งฝุ่นวันนี้
เออ ใช่
ก็คือจบการแต่งหน้าจากช่างวันนี้ดิฉันก็จะไปตำตามนะ ปกติที่บ้านนะ skincare ก็มีแต่ว่าเครื่องสำอาง cosmetic อะน้อยมาก
สวยแล้วแค่นี้ก็
เนียน แค่นี้ก็ออกบ้านได้เลยเรื่องใดผมมีช่างสองคนช่างทำผมกับช่างแต่งหน้า นี่นะคะตาได้แล้วนะคะ แต่ยังไม่เสร็จค่ะคิ้วยังไม่ได้เขียนฟอหรือยังคะนางเสือดาว
นางเสือดาว
ถ้าสายฝอนะคะก็ต้องเปลี่ยนสีตาใช่ไหม
อืม
มันจะได้เห็นชัดนี่นะคะเรามีมิสเลนนะคะของเพื่อนเราเองนะคะก็คือเจ้าของงานนั่นแหละเป็นเจ้าของแบรนด์มิสเลนเป็นคอนแทคเลนส์ที่นุ่มสบายแล้วก็รู้สึกว่าขายดีมากๆน่าจะเป็นเจ้าใหญ่ที่สุดในประเทศไทยแล้วเราจะมี2สีให้เลือกนี่นะ2สีให้เลือกนะคะแต่ว่าเดี๋ยวดูก่อนว่าสีไหนจะเหมาะกับลุคของเราในวันนี้นะคะ ตอนนี้ก็โค้งสุดท้ายแล้วนะคะ
เออหน้าเปลี่ยนไปคนละคนเลย
คิ้วตาตอนนี้ก็ไฮไลท์อยู่แล้วก็ปัดแก้มแล้วก็เติมปากก็จบ
ฉันจะ
โอเค นี่ก็คือ finish look แล้วนะคะ แล้วก็เหลือผม หน้าก็คือได้แล้ว หน้าม้าเราก็มาแล้วนะคะ ใส่สีขาวเข้าไปอีก
นี่ใช่ไหมอย่างนี้ใช่ไหมโอเค
ใช่ค่ะ
เออเสือ
ข้างนี้ค่ะ มีคนมารับแล้วค่ะ รถน่ารักเชียว ดูคุณเขา
อุ้ยขับรถมาเป็นคนขับรถมารับเฉยๆ
โอ้ยคุณเขาขับรถมารับเฉยๆ แต่เฟอร์นี่ก็คือแบบว่า แน่นมากเลยนะคะ
เริ่มร้อนแล้วอ่ะ
เริ่ม
เริ่มร้อนแล้วอ่ะ
นึกว่าอยู่เกาหลีเหรอคะใส่ชุดแบบนี้
ก็แต่วันนี้ทีมเกาหลีไงทีมเกาหลีก็ต้องแบบดูเกาหลีหน่อย
เออ ฉันก็คือเบาไปเลยค่ะ
ดูแม่งานก่อนวันนี้แม่งานน่ากลัวมากแม่งาน
เดี๋ยวไปดูแม่งานนะคะ
ต้องไปดูแม่งานก่อน
ยังไงเอาไป โอเคเราก็ finish look นะคะ ก็จะได้ประมาณนี้เลยนะคะลิซ่าไหมคะลิซ่าพอไหมคะ
Have you ever felt?
Are you listening? Damn. Yeah. Yeah. Yeah.
โอ้ มีความโอ้โห
เป็นยูทูบเบอร์กันใหญ่เลย วันนี้ก็ผมสั้นนะคะลิซ่าเหมือนกัน
ลิซ่าแบบผมสั้น
อันนี้มาในลุค เขาถ่ายของอะไรนะซีลีน
ซีลีน โอเค นี่ดูหน้าคนนะคะ มันบอกว่าอะไรคะ มันไลน์มานะคะ แล้วมันก็บอกว่ากูเบาที่สุด กูเบาที่สุด
กูจะใส่หมวกกันน็อกคลุมหัวมา
อีเวน กูจะใส่หมวกกันน็อกเลยกูเบามาก
ที่ใส่หมวกกันน็อกสูบมา
เป็นไง เป็นไง เป็นไงคะ
ลาลาลา
ยังไงคะ ยังไงคะ โอ้โห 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 โอ้โห
เป็นชุด
โอเค นี่ก็คือเป็นสตูดิโอที่เราจะมาถ่ายภาพกันนะคะ นี่นะคะ นำทีมโดยแจมมี่
อันนี้คุณปุ๋ยนะคะ
สวัสดีค่ะ จากนิตยสาร
มีถ่ายทั้งบาซ่าทั้งโวฟเลยค่ะเพิ่งเห็นลายแอดเพิ่งเห็นลายเส้นมานะคะ
โอ้ ภาพเราต้องปังนะคะ รอบนี้
สถานที่นะคะ อันนี้พี่ Princess ค่ะพี่ Prince นะคะ
สวัสดีค่ะ
อ่ะทุกคนที่เข้ามาก็คือทำการแหย่จมูก
เรียบร้อย
เรียบร้อยแล้วนะคะ
เรียบร้อยก็ชุดเราก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ
แหย่จมูกกันแล้วเรียบร้อยนะคะ มีมาตรการค่อนข้างสูงพอสมควรแล้วก็คนไม่แออัดเนาะ ป่ะเรา
โอเคค่ะ แล้วก็ถ่ายเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็วันเกิดนะคะ ปีนี้ก็ไม่ได้จัดยิ่งใหญ่อลังการเหมือนที่ผ่านๆมาเนาะ เพราะว่าเนื่องจากสถานการณ์เป็นแบบนี้ใช่ไหม เราก็ได้แค่ถ่ายรูปให้มันมีคอนเทนต์แต่งหน้าแต่งตัวสักนิดนึง อะไรอย่างนี้ แต่ก็คือรวมตัวกันเยอะก็ไม่ได้อีกนะคะ ก็ต้องระวังกันพอสมควรถ่ายเสร็จก็แยกย้ายนะคะ นี่ดูสิ ขนาดแบบทั้งวันแล้วอะหน้ายังแบบหน้าเป๊ะมากทุกคนตาแบบจึ้งมากชอบตามากอะเปลี่ยนจากหมวยเป็นฝอได้เลยอะเอาจริง แล้วก็สีคอนแทคเลนส์นะคะ อย่างที่บอกไปนะคะ ก็เป็นคอนแทคเลนส์ของ Miss Lens นะคะ นี่สวยมากสีเทาแบบ จึ้งมากนะคะ แล้วก็การแต่งหน้าของเพื่อนก็คือเปลี่ยนจากหมวยเป็นฝอได้ดีมาก คือชอบมากค่ะลุคนี้ ถ้าเกิดใครชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอตัวไปพักผ่อนก่อนนะคะ เหนื่อยมาก บ๊ายบาย
AJ Family.